สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ก็มาพบกับช่างทำมีด Art Knife นะครับวันนี้ทางร้านมีมีดเดินป่ามาเปิดขายครับลูกค้าไม่ต้องรอมีของพร้อมส่งเลยครับเป็นมีดเดินป่าขนาดใหญ่ครับลูกค้าความยาวใบเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ นิ้วถึง สิบสอง นิ้วนะครับวัสดุเป็นเหล็กสุบเก้าอบชุบบ่อเกลือครับ ด้ามจะมีเป็นไม้พยูงแล้วก็ไม้ประดู่ครับลูกค้ามีทั้งด้ามแบบรังผึ้งแล้วก็ด้ามเรียบธรรมดานะครับสนใจเล่มไหนสอบถามได้เลยนะครับลูกค้าทักมาสอบถามได้ครับตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าเป็นตัว สิบ นิ้วเฉพาะเล่มจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาททำซองไข่เด็กบวกเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ บาทครับถ้าเป็นใบ สิบเอ็ด นิ้วราคาเฉพาะเล่มอยู่ที่ สองพัน บาททำซองไข่เด็กบวกเพิ่ม หนึ่งพัน บาทส่วนถ้าเป็นใบ สิบสอง นิ้วราคาเฉพาะเล่มอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาททำซองไข่เด็กบวกเพิ่ม หนึ่งพัน บาทท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง สี่ แปด แปด สาม สอง เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line เลยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ